เสมอสวัสดีอีกมื้อนะครับผมเจอกันคือเก่านะครับมื้อนี้ ยามรอบนะครับ คือตอนใส่กับบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มาเบิ่งตอนยามกันเลยพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิหมานประมาณนะครับจากที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ถือว่าได้ทุกมื้อเลยครับ เขาก็ใส่เหยื่อปลาเข็งหน่อยเนาะ รอบละนึงก็บ่แพงเลยครับผม20 บาท ผมก็ใส่ได้ลำคลองซะส่วนมากนะครับมื้อนี้ถ้าเบิ่งเป็นในลำคลอง แต่ว่ามื้อก่อนที่ผมใส่น่ะและคลองถือดีคัก เทื่อมื้อนี้มันสิเป็นจังไดพี่น้องไปไปลุ้นกันเลยครับผม ใส่ในคลองซะส่วนมากเลยครับ ยังเป็น ไม่เหยียบ เบี้ยวๆ ลังแรกบ่หมาน ลังแรกบ่หมานเลยครับผม ลังนึงพี่น้องโอ้ในคลองนี่คือบ่เนาะ จะใส่ข้างที่ก่อนมานี่หมานเลยครับผม มีหอยกบอยู่ที่ข้างหน้ารถนี่ แหมบ่เข้า บ่มีจักตัวเลย ผาดซองหลังกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผาดซองแล้ว แต่ในหน้าในช่วงนี้ก็ รู้สึกว่า อันน้ำมันแห้งแล้วเด้อครับผม หลังที่สองนี่ก็ประมาณเนาะ สองหลังแรกฟาวเลยเด้อครับผม ในคลองสิบ่คือบ่ผมใส่มื้อนั้นก็ถือดีแท้ แต่เขามันก็เขาตัวใหญ่ล่ะในคลองนี่ ดึงตัวอ้ามาแล้วแถมแรก แต่ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับตัวพอดีพองามแหละ ตัวหนึง ดีกว่าบ่ได้ ล่างกัน บางทีมันก็ขึ้นอยู่ที่ทำเลกันเด้อครับผมบางทีกบเขามีอยู่แต่ว่าเขาใส่บ่ถือจุดจังซี่บ่ถือจุดทะเลที่กบเพิ่นน่าจะขึ้นมากินเหยื่อ เพิ่นก็บ่เข้าเนาะ ไม้ข้างหน้านี่มื้อนี้มื้อนั้นเข้า4-5โตนะครับมื้อนั้น มื้อนี้มันสิเป็นจังได กลับกล้องกัน นี่มันใส่อยู่มุมนี้ใส่ตรงนี้ เขา4-5โต มันมีโตเพราะว่ามันนี่ มันมีแห้งแท้ แห้งใส่เนาะ กบหน่อยตัวนึง <laughs> ดีกว่าบ่ได้ กบน้อยหนึ่งตัวพี่น้อง หน่อยตัวนึง มันนั้นใส่นั่นเขาสี่ห้าตัว ครั้งนี้คือ ได้ตัวใหญ่เลยครับผมสิได้บ่ อุ้ย ตัวหนึ่ง ตัวงามๆตัวหนึ่งเด้อครับผม ทางนี้ก็ตัวหนึ่ง ก็ดีก็บ่ได้เด้อครับผมนี่ ตัวพอมันงามนี่ล่ะ บ่ถือว่าใหญ่แฮง โอ้มีตัวแท้ๆพี่น้องนี่ กระโดดยิงยิงยิงเห็นบ่ รอบเต็นแล้วนี่คือใส่ใน สระคางห้วยเด้อครับผม ตัวนี้มีตัวแท้ๆ แต่โอ้ เขากัดเขาเนี่ยพี่น้องมึง จักตัวนี่ คือแล้วโอ้สามตัว บ่อนที่เพิ่น มีกบพี่น้องมึง สามตัว สามตัวนี่จังสี่ของยังแมน กบใส่งามเลยครับผมสามตัวเลย มาถึงกระโดดเลยจังแมน สามตัวงามๆ ก่อนหลัง แค่นี้ผมมาเนี่ยกบกระโดดดีๆด้วยครับ กระโดดลงส่งตัวใหญ่แล้วนะ นี่จะมีตัวกบบ่มึง สงสัยโอ้ยบ่ได้จักตัว ว่าผมมาหม่องนี้ก็จะมีกบเขา บ่ได้จักตัวเลย เหลือแต่ปลา แถวนี้ มีแต่หญ้าคาเลยครับในห้วยในคลองนี่ ลุ้นอีกหลังพี่น้อง มื้อนี้ได้ป่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ ใส่ยามใดก็ถืกทุกครั้งนะครับ ซึ่งมื้อนี้สิเป็นจังได โอ้ยมิดจีรี ปลาผมก็ยังใส่ไว้หลายตัวก็ยังเหลือ4ตัว มันใส่ในลำห้วยน้ำคลองบ่ได้ลุ้นปานใดเลยครับมันนี่ส่วนมากผมก็ใส่แต่น้ำคลองสำหน้ามัน บ่ได้คือบ่ได้แล้วพี่น้อง นั่น มิดจัด บ่เข้า หัวเข่าพี่น้อง อันนี้ บ่เป็นข้าวมะลิ105นะครับตัวนี้เพราะว่าเม็ดเพิ่นน้อยๆ มันใส่ในทุ่งนาครับผม ใส่ในทุ่งนาสองหลังแต่เบิ่งสิเป็นจังได หลังก่อนได้เกี่ยว อันนี้เกี่ยวแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเอากบออกอยู่บ้านได้ครับผม บ่ได้ออกอยู่นี่นะครับเดี๋ยวไปออกอยู่บ้าน มองจังซี่แล้วคันมัน มีกบนี่เข้าดีเด้อ จะได้เนาะ โอ้โหสามตัวพี่น้อง นี่เห็นว่าในทุ่งนาซกคือกลัวได้ครับผมสามตัว กบพองามๆครับผมสามตัว ที่ใส่ในคลองนี่บ่คือมื้อนั้นผมใส่คือเข้าดีครับ หลังละสองละสามมื้อนั้นในคลอง แต่มื้อนี้บ่คือครับผมได้กบในคลองมาสามตัวบ่ ถ้าจับบ่ผิดนะครับ หลังนี้คือว่า ยังไข่อยู่ครับผมได้ในทุ่งนาอยู่หรืออีกหลังหนึง ในทุ่งนาสิเป็นจังได บรรยากาศในทุ่งนายามเช้าเด้อครับผม อากาศดีอันนี้ส่วนมากเพิ่นเกี่ยวแล้วเด้อครับ ส่วนมากเพิ่นเกี่ยวกันแล้ว แต่ฝั่งนี้น้ำไหลครับผม น้ำบ่ทันแห้ง ถ้าน้ำแห้งนี่กบคือสิหลาย กบเพิ่นก็สิหนีหม่องจากที่น้ำแห้งมาร่วมกันอยู่หม่องมีน้ำเด้อครับ เหลือแต่ปลาเข็งคือเก่า นี่เนาะ <laughs> บ่หมานครับมื้อนี้ได้กบ ประมาณ6-7ตัว นี่ครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับผมไปเอากบออกอยู่บ้านเนาะ มาถึงบ้านแล้วเด้อครับผม วันนี้ได้กบ จักโตวันนี้ หลังนี้สามตัว บ่มี หลังนี้สามตัว หลังนี้บ่มีโอ้ มันนี้บ่หมานนะครับมัน อันนี้ก็บ่มี ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ตัวหนึ่ง สรุปแล้วได้กบเก้าโตเลยครับผม เก้าตัว ใส่ปลาไป กบกับใส่งามๆอยู่เด้อครับ หกตัวหกตัว แต่กบเก้าโตเลยครับมื้อนี้ ตอนนี้ใส่ในฝั่งสระพี่น้องฝั่งสระติดของกบใส่งามเลยครับ สามตัว ก็เกือบโลนะครับผม กบเก้าโต นี่มื้อนี้ ได้กบเก้าโตพี่น้อง <laughs> พอได้ป่นพอได้กินเลยครับ ถึงว่าได้บ่หลายแต่ก็ยังถือว่าได้เนาะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ลาก่อนครับผม สวัสดีครับ